สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับเพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดที่แล้วก็ตารางมาแค่มาแค่สองตัวนะครับพี่ๆก็มาแค่เจ็ดกับสี่เนาะนะครับเน้นเน้นไปที่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ออก เจ็ดห้านะครับในเลขล่างนะครับพี่ๆได้แค่ได้แค่เสียวนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับช่วงนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาเดินไม่ดีเลยนะครับผม ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ก็สลับนะครับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับนะครับตัวเด่นตารางในงวดนี้นะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขสองนะครับ เลขสามนะครับผม เลขหนึ่ง เลขศูนย์นะครับ เลขเก้านะครับผม แล้วก็เลขสี่นะครับ เลขศูนย์เลขเก้าเลขสองเลขสี่เลขหนึ่งเลขสามนะครับสลับเลขเด่นตารางงวดนี้ สำหรับนะครับ สำหรับ เลขตัวเจาะนะครับเด่นนะครับผมเด่นสองตัวนะครับก็จะมีนะครับผม สี่สองนะครับ สี่สอง สองเก้านะครับ สามหนึ่ง สามสองนะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ สี่สาม สี่เก้านะครับ ส่วนเลขเด่นสามตัวนะครับพี่ๆเด่นสามตัว สองสามหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์สอง เก้าสี่สี่นะครับ ผมขอ ให้เลขเบิ้ลอีกคู่นะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับผมผมให้ไปที่สี่สี่เนาะนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ ก็วันพุธแนวทางเลขเบิ้ลเขาก็ชอบออกกันนะครับผม อีกคู่นะครับสามตัว สามตัวนะครับผมผมให้ไปที่ สอง สี่ สามนะครับ นี่เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับตัวเจาะนะครับตัวเน้นนะครับผมที่จะเน้นให้นะครับ ก็จะมีสี่เก้านะครับผม สามสองนะครับ สี่สองนะครับผม แล้วก็สามหนึ่งนะครับผม เลขเบิ้ลก็สี่สี่นะครับหนึ่งคู่นะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับเลขเบิ้ลงวดนี้นะครับ ส่วนสามตัวที่นะครับที่เด่นนะครับพี่ๆก็จะมีนะครับผมสอง สาม หนึ่งนะครับ เก้า สี่ สี่นะครับผมนี่เลยเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นตารางนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสองตัวงวดนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ สามนะครับผมแล้วก็ สี่นะครับเด่นสามเด่นสี่นะครับผม สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับวิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูดตัวเดียวนะครับ ผมให้ไปที่ สี่นะครับวันนี้นะครับ ก็เด่นสี่นะครับผมสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ยังไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับเนาะนะครับ สำหรับงวดนี้ผมก็ขอนะครับอวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปวันนี้นะครับ ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับ ขอให้รวยๆเฮงกันทุกคนนะครับ ผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ